กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านนะคะตีรณิดาเพียรโคกรวดนะคะ วันนี้เห็นพี่บุ๋ม สาธยายธรรมในเรื่องของการ อะไรนะคะพี่บุ๋ม <laughs> ก็เลยนึกถึงเรื่องของตัวเองขึ้นมานะคะ ซึ่งก็เจอปาฏิหาริย์หลายๆอย่าง ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันด้วยนะคะ ซึ่งพี่วันจะสอนให้เราอาราธนาบุญลงที่มือนะคะ โดยการที่ยกฝ่ามือขึ้นมา แล้วก็อธิษฐานอาราธนาบุญ ลองทำตามตี้ดูนะคะ พี่วันสอนแบบนี้นะคะ เราลูกหลานน้อมกราบบารมีคุณพ่อวิสุทธิพุทธรังสี บรมธรรมบิดา คุณพ่อพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้า ได้โปรดเมตตาแผ่บุญบารมีมาเมตตาเหล่าลูกหลานด้วยเถิดเจ้าค่ะ ขออาราธนาบุญอริยธรรมหมายเลข1 สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะ ขออาราธนาบุญอริยทรัพย์ หายใจเข้าลึกๆค่ะ ขออาราธนาบุญวิสุทธิทิพย์ ขอบุญฉับพลันรังสีรัศมี6ประการ สูดลมหายใจเข้าลึกๆลงที่จักระที่7นะคะ กลางกระหม่อมนะคะ เพื่อที่จะรับพลังบุญนะคะ แล้วก็ ขอความรักความสั่นสะเทือนมาปะทะลงที่กายขันธ์ห้าเหล่าลูกหลานด้วยเถิดเจ้าค่ะ บางคนก็จะรับเป็นความสั่นสะเทือนนะคะ บางคนก็จะรับความเป็นหนักชานะคะ การที่อาราธนาลงที่ฝ่ามือของเรานะคะ หลังจากนั้นเราสามารถที่จะเอาบุญที่เราอาราธนาลงฝ่ามือนี้ไปช่วยเหลือคนในครอบครัวของเราได้นะคะ ที่ได้ลองทำมาแล้ว และก็เห็นกับตัวเองแล้ว วันนี้รู้สึกเป็นยังไงคะ รับพลังงานกันได้ไหมคะ รับพลังงานมาแล้วจับที่ศีรษะตัวเอง ลูบไปที่ตัวเรา ปัดออกไปที่แขนซ้าย ปัดออกไปที่แขนขวา ปัดออกไปที่ขาของเรานะคะ ไล่สิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ตรงไหนปวด ปัดออกไปนะคะ อันนี้ก็คือฝึกที่ทำให้ตัวเองนะคะ เป็นวิธีการที่พี่วันพาทำนะคะ แล้ววันหนึ่ง ตี้ก็ไปช่วยคนอื่น ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เหมือนกับว่าปี 2563 พ่อมาอวยพรให้วันเกิดนะคะ บอกว่าให้ลูกอธิษฐานขอถวายตัวรับใช้งานต่อเบื้องบน หลังจากนั้นใครไม่สบายใครอยากให้ความช่วยเหลือ ตี้ก็จะไปผลักบุญทำให้เขาหมดเลยนะคะ เพราะตี้ถือว่าฉันถวายตัวรับใช้งานแล้ว ฉันจะรักตัวกลัวตายทำไม ซึ่งเอาจริงๆเรารู้ว่ามันมีผลต่อตัวเรา นั่นก็คือเจ้ากรรมนายเวรของผู้ที่เราไปช่วยนั้น แน่นอนเลยเขาไม่พอใจ เขาแสดงอาการกรีดร้อง เขาแสดงไม่พอใจในกายขันธ์ห้าของเรา แล้ววันหนึ่งพี่วัลล์ก็บอกว่าน้องตี้หยุดก่อนนะ หยุดทำสิ่งเหล่านี้ก่อน ซึ่งเพิ่งจะบอกประมาณสัก 3 เดือนที่ผ่านมานี้นะคะ ซึ่งหลังจากนั้นร่างกายก็เดี้ยงมาเยอะแล้วค่ะ ขานั่งสมาธิไม่ได้แขนหลังล็อก แขนไหล่ล็อกแขน ประมาณว่าโอ้เป็นเจ็บปวดทั้งร่างกายเลยค่ะ เป็นสิ่งที่ทรมานมาก ซึ่งก็เกิดส่วนหนึ่งจากการผลักบุญนะคะ แต่เราเมื่อไหร่ที่เกิดเรื่องนี้ในคนในครอบครัวของเรา เราในฐานะที่จะช่วยเขาได้ แต่มัวรักตัวกลัวตายได้ไหม อย่างแม่พ่อลูก ญาติพี่น้องเจ็บป่วย เราจะมัวกลัวไม่ได้ ล่าสุดที่ผ่านมาตี้ก็ไปทำให้แม่นะคะ แม่ตื่นมาพร้อมกับบอกว่า อุ๊ยวันนี้ลุกไม่ขึ้นเลย ลุกยังไงก็ไม่ขึ้น ถูกดึงลง ถูกลง ถูกเหมือนถูกกระชากแขนลงจนแขนเคล็ดเลย วันพระตี้รู้แล้วว่า อ้าวโดนเล่นแล้วแม่เรา ตกเย็นก็มีอาการไข้ขึ้นมา ตี้ก็แบบว่าปล่อยไม่ได้แล้ว ตี้ก็ต้องไปช่วยแม่ ตี้ก็ต้องอาราธนาบุญแบบที่พาทำเมื่อกี้นะคะ ลงที่ฝ่ามือของเรา แล้วก็ค่อยจับที่จักระที่ 6 ที่ 7 แล้วก็ไล่ไปตามคอ ไปตามหู ไปตามแขนซ้ายแขนขวาปัดออก ไปที่ท้อง ไปที่ขา ไล่ออกไปให้แม่นะคะ เราก็รับรู้ถึงสัญญาณของ ตัวเชื้อโรคที่อยู่ในตัวแม่เรา แต่เราไม่พูดนะคะ แม่ก็บอกว่าอู้ขนลุกขนลุกขนลุก ก็ถามแม่ดีขึ้นไหม ดีขึ้น ตื่นเช้ามาแม่ดีขึ้น ก็ต้องบอกว่าตัวตี้ก็สะบักสะบอมเหมือนกันนะกับการรับมา ซึ่งการทำแบบนี้เราต้องขออนุญาต ท่านเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของแม่เราด้วยนะคะ ว่าขออนุญาตนะคะ คนนี้คือแม่ของหนู หนูจะขอแผ่บุญให้ท่าน เดี๋ยวกลับไปหนูจะนั่งสมาธิส่งบุญให้ท่าน เชิญท่านมาโมทนาบุญนะคะ ท่านก็เหมือนจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แต่ก็เหมือนอยากจะได้บุญจากที่เรานั่งสมาธิด้วย นี่เป็นประสบการณ์หนึ่งนะคะ จริงๆตี้ทำหลายครั้งแล้ว ไม่ว่าจะเสกน้ำเสกอาหาร หรือว่าอาราธนาบุญช่วยแบบนี้ค่ะ หรือแม้แต่กับน้องแนนนะคะ วันหนึ่งที่น้องแนนเป็นโรคซึมเศร้าแล้วจิตตกนะคะ น้องแนนล็อกประตูห้องน้ำไม่อนุญาตให้แม่เข้าคุยไม่ยอมคุย ตี้ก็ใช้วิธีการฝ่ามือแปะห้องน้ำนะคะ พ่อจ๋าเมตตาด้วยเถิด ขออาราธนาบุญ อริยธรรมบุญ อริยทรัพย์บุญ วิสุทธิทิพย์บุญฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการ ราดลดลงที่จิตของน้องแนนด้วยเถิดเจ้าค่ะ ขอเสด็จพ่อเมตตา ขอคุณพ่อพระพุทธเจ้าเมตตา พระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้า ได้โปรดเมตตาสงเคราะห์จิตของน้องแนน ปูชิตาเพียรโคกรวด ให้หายจากอาการจิตดิ่ง ให้หายจากอาการอยากฆ่าตัวตายด้วยเถิดเจ้าค่ะ ก็ยืนทำอยู่อย่างนั้นนะคะ ยืนทำอยู่อย่างนั้นสักพักจนกระทั่งจิตใจของน้องแนนดีขึ้นมา ในเวลา 1-2 นาที น้องแนนก็จะยอมเปิดประตูและออกมาคุยว่าดีขึ้นแล้วแม่ นี่คือวิธีการที่ตี้อัญเชิญพลังบุญจากเบื้องบนมาใช้ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาไปใช้กับคนในครอบครัวได้นะคะ ลูกหลานดื้อเกเร ก็ขอให้ท่านช่วยสงเคราะห์จิตให้ ขอให้ท่านประทับลงที่จิตของเหล่าลูกหลาน ให้จิตของเหล่าลูกหลานนั้น แปลเปลี่ยนให้อ่อนน้อมให้ดีขึ้นนะคะ จากเกเรก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ อาจจะไม่สามารถฉับพลันทันใดได้ แต่ก็จะค่อยๆดีขึ้น อย่างน้องแนนเขาจะสามารถรับสัมผัสได้ เขาก็จะรู้แหละว่าแม่ทำอะไรกับเขา เขาก็จะบอกว่าพ่อมาแล้วดีขึ้นแล้วแม่ไปได้แล้ว <laughs> ก็นี่คือวิธีการที่ตี้อาราธนาบุญจากพระนิพพานมาลงที่ฝ่ามือตามแบบที่พี่วันพาทำและเห็นผลแบบฉับพลันด้วย ตื่นเช้ามาแม่ก็อาการดีขึ้น แต่ก็ต้องรักษาทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ บางทีก็ให้กินยาร่วมด้วย ให้บุญด้วยอย่างนี้ค่ะ บางทีเราก็เสกน้ำให้กินด้วย เสกอาหารให้กินบ่อยๆอย่างนี้ค่ะ เป็นการที่จิตเราถึงท่าน ท่านก็ถึงเรา ไม่ใช่เป็นคุณวิเศษของตี้เองนะคะ แต่เป็นการอาราธนาบุญของท่าน เชิญบุญของท่านมาช่วยเหลือพวกเรา ใครจะจำไปใช้ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ แต่ถ้าไม่ถูกจริตกับใคร ตีก็ต้องขอขมาลาโทษด้วยนะคะ บุญกุศลในการสาธยายธรรมวันนี้ ตีขอน้อมถวายแด่คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะคะ และก็ขอให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังทั้งอยู่ที่บ้านนิพพาน อยู่ที่ในไลน์ใน Facebook นะคะ ก็ขอให้ได้รับบุญกุศลนั้นเฉกเช่นเดียวกับที่ตี้จะพึงได้รับด้วยนะคะ สาธุค่ะ
สา ธุ สาธุ สาธุ อนุโมทนามิ